ม้าอรนภายอมพูดแล้วหลังทนายตั้มออกมาแฉตบนักแสดงรุ่นน้อง จากกรณีที่ทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดได้โพสต์เฟซบุ๊กแฉพฤติกรรมของนักแสดงคนหนึ่ง โดยระบุว่านักแสดงรุ่นใหญ่ลายครามรับจ็อบพาลูกค้า ซึ่งเป็นนักแสดงน้องใหม่ช่องน้อยสี ไปเสริมหล่อที่เกาหลี ปรากฏว่าไม่พอใจที่ชวนไปกินปู แล้วน้องดาราไม่ไป ตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดัง และยังได้โพสต์เพิ่มเติมว่า นักแสดงน้องใหม่เข้าแจ้งความดำเนินคดีที่เกาหลีเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตำรวจเกาหลีกำลังมาเก็บหลักฐานที่สถานที่เกิดเหตุนะครับ คงลืมตัวนึกว่าอยู่ไทย จะดังแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจหรอกนะครับ การทำร้ายร่างกายคือเรื่องใหญ่ แหมผมก็นึกว่าออกจากวงการเพราะถูกคนแบนแล้ว จะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ที่ไหนได้เหมือนเดิม สันดานมันเปลี่ยนยากก็เข้าใจแหละครับ หลักฐานมีอีกเยอะ รออ่านกันได้เลย กับเจ๊ตั้มใต้เตียงเลียบด่วน ปูดองเป็นเหตุสังเกตได้ ทนายตั้มได้ออกมาเผยความรู้สึกของนักแสดงรุ่นน้อง ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนระบุว่า นี่คือความรู้สึกของลูกความผมครับ สติผมกระเจิงมากครับพี่ตั้ม ขาสั่นใจสั่นไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อน ต้องเปลี่ยนโรงแรมหนี เพราะนอนห้องติดกัน ผมไม่ได้กลัวเขา แต่ผมไม่อยากเจอ ขอปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่จัดการก็แล้วกัน ผมก็ไม่คิดว่าข่าวจะไปขนาดนี้ แต่ผมต้องปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองครับ ไม่ควรปล่อยผ่านการทำร้ายกัน จนตอนนี้เขายังไม่รู้สึกผิดอะไรเลย และไปพูดกับคนอื่นเหมือนผมโกหก ล่าสุดม้าอรนภาได้มาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับรายการดัง ว่าที่ทนายดังเขียนนั้นเกินไป อย่าใช้คำว่าตบ ดิฉันไม่มีอะไรจะพูด และไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ ไม่ใช่คนดังและมีชื่อเสียงอะไร ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจไปจนจบแล้ว ไม่ได้มีอะไร คุยกันธรรมดา โดยในวันที่ 29 พฤศจิกายนจะกลับมาชี้แจงอีกครั้ง ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ